เอยโย what's up คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการปรับ balance หรือว่าการปรับสมดุลฮีโร่ใน patch เวอร์ชันสองศูนย์สองห้าศูนย์สองสองหนึ่ง หรือว่า patch ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สอง สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น patch ของ rank season ที่ หนึ่งจุดห้า นะ โดยใน patch นี้ตัวที่ได้รับการปรับปรุง buff และก็ nerf เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบสาม ตัวถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในสาย Vanguard หรือว่าตัวแท้งกันดีกว่านะครับ ตัวแรกก็จะเป็นกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกาก็ได้รับการ buff มานะครับใน patch นี้ อย่างแรกเลยเราสามารถใช้ skill โล่คลิกขวาระหว่างที่เรากระโดดได้เลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเรากด shift วิ่งเร็วแล้วก็เรากระโดดเนี่ยศัตรูก็จะสามารถโจมตีเราได้แบบเข้าเนื้อเต็มๆเลยนะครับผมไม่สามารถกางโล่ได้ patch นี้ก็ปรับมาให้เราสามารถใช้โล่ได้แล้วนะครับ ต่อมา skill E ครับโล่พลังงาน Vibranium อันนี้นะ มันจะเพิ่มความเร็วจาก หกสิบ เมตรต่อวินาทีเป็น แปดสิบ เมตรต่อวินาทีในการขว้างใส่ศัตรูแล้วนะครับ ความเร็วการสะท้อนจากตัวแรกไปยังตัวอื่นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาทีเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับเรียกได้ว่าเร็วขึ้นมาอีกพอสมควรเลยนะ อันที่ สาม ก็คือลดค่าพลังงานของ ulti ลงนะครับ จาก สามพันหนึ่งร้อย หน่วยกลายเป็น สองพันแปดร้อย หน่วยนะ จะทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้ไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และต่อมาเขาจะแยกการโจมตี Sentinel Strike คลิกซ้ายออกจากการโจมตีระยะประชิดหรือว่าการกดตัว V นั่นเองนะครับ กด V กับการกดคลิกซ้ายของตัวนี้เนี่ยเป็นการโจมตีเหมือนกันเลยนะครับ การโจมตี สอง ครั้งแรกเมื่อโดนศัตรูเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิด หลังจากนั้นครั้งที่ สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมันจะเป็นการปาโล่ใส่ศัตรูแบบนี้ครับ เมื่อแยกการโจมตี Sentinel Strike ออกจากการโจมตีระยะประชิดกดตัว V เนี่ยในระหว่างที่เราใช้ skill E หรือว่า skill C อันนี้นะครับเราสามารถกด V ในการโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรากระโดดลอยอยู่กลางอากาศ เราก็สามารถกด V เพื่อโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเรากด shift แล้วก็กระโดดเนี่ยมันจะเป็นการใช้ Super Soldier Slam แบบนี้นะครับผมอ่าไม่สามารถโจมตีแบบระยะประชิดระหว่างที่เรากระโดดได้นั่นเองนะ patch นี้ก็ปรับแยกให้ตัวนี้เนี่ยมีอิสระในการเล่นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับกัปตันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่ามีการ buff ขึ้นมาเยอะพอสมควรใน patch ปัจจุบัน ต่อมา Doctor Strange ครับ patch นี้ได้รับการ nerf ไปนะ ตัวนี้ก็มี nerf แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือลด เอช พี พื้นฐานจาก หกร้อยห้าสิบ เป็น หกร้อย หน่วยนะครับ ถัดมาก็เป็นกรูดครับ patch นี้ได้รับการ buff มานะ จะมีการเพิ่มระยะการวาง skill กำแพงแส้หนามอันนี้นะครับ จาก สิบห้า เมตร เป็น สิบแปด เมตร ต่อมาแมกนิโต้ครับ มีการปรับปรุงนะ ปรับปรุงก็จะเป็นตัวที่ได้รับการ buff และก็การ nerf ในตัวเดียวนั่นเองนะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่ม damage การโจมตีคลิกซ้ายนะครับ กระสุนเหล็กอันนี้จาก สามสิบห้า เป็น สี่สิบ หน่วย skill shift ม่านโลหะจะใช้พลังงานเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ จาก ห้าสิบ ต่อวินาทีกลายเป็น หกสิบห้า ต่อวินาที และระยะเวลาการใช้งานสูงสุดลดลงจาก สอง วินาทีเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับอ่าเรียกได้ว่าการโจมตีคลิกซ้ายเนี่ยแรงขึ้น แต่โล่ barrier นี้นะครับมันจะมีระยะเวลากางโล่ที่น้อยกว่าเดิมเนื่องจากว่ามันใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทอนะครับ patch นี้ก็ได้รับการ buff มานะ Buff ที่ว่านี้เนี่ยเขาจะลบ cooldown ที่ใช้ร่วมกันหลังจากใช้ skill rune ปลุกพลังอันนี้นะครับ เมื่อเรามีค้อนสามอันเนี่ยเราสามารถแปลงร่างแล้วก็ใช้ skill ในการโจมตีระยะไกลได้นั่นเองนะ เมื่อ rune ปลุกพลังอันนี้หมดลงนะครับ skill อื่นๆที่มันรอ cooldown ร่วมกันทั้งหมดแบบนี้นะครับมันจะปรับลบ cooldown ลงนะครับซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้ค้อนในการโจมตีหรือว่าการพุ่งไปในทิศทางอื่นๆได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเวนอมนะครับ patch นี้ก็ได้รับการ buff มา อย่างแรกก็จะเป็นการปรับเอฟเฟกต์กระแทกของ skill F ตัวนี้นะครับการมาอย่างบ้าคลั่งจากแนวตั้งเป็นการดูดเข้าหาจุดศูนย์กลางนั่นเองนะครับนี่การกระแทกแบบนี้นะฮะ ตัวอย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบแรกก่อนที่เขาจะปรับนะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยกระแทกขึ้นมาแล้วก็กระเด็นถอยหลังไปนิดนึงนะ patch ปัจจุบันเนี่ยมันจะกระแทกขึ้นมาแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าหาจุดศูนย์กลางที่เราลงหรือว่าเข้าหาตัวของเรานั่นเองนะครับและ ultimate ลดค่าพลังงานลงจาก สองพันแปดร้อย เป็น สองพันห้าร้อย นะครับเราสามารถใช้ ultimate ของตัวนี้ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของ Duelist หรือว่าตัว damage กันบ้างนะครับตัวแรกก็จะเป็น Black Widow แม่บ้ายดำตัวนี้นะครับได้รับการ buff มา อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเพิ่ม magazine ของปืน Red Room Rifle อันนี้นะครับ การโจมตีแบบคลิกซ้ายจาก แปด นัดกลายเป็น สิบห้า นัดแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะกด reload นะ Effect Slow ของ Ultimate Electroplasma นี้นะครับ จะลดลงจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกที่ทำให้ศัตรูที่โดนยิงเนี่ยอ่อนแอลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะนี้ศัตรูที่โดน Ultimate ของ Black Widow ก็จะโดน damage แรงขึ้น ต่อมาก็เป็น Hawkeye ได้รับการ buff มานะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเพิ่ม เอช พี พื้นฐานจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า damage ของลูกธนูระเบิดลดลงจาก ยี่สิบ เป็น สิบห้า ในขณะที่การกระจาย damage รอบๆเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบสอง ต่อมา cooldown ของ skill shift ท่าฟันจันเซียวเนี่ยมันจะลดลงจาก สิบห้า วินาทีเป็น สิบสอง วินาทีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มความเร็วในการดึงธนูระหว่างใช้ ultimate สายตานักล่านี้นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวคูณ damage จาก หนึ่งจุดสอง เป็น หนึ่งจุดสามห้า เรียกได้ว่ายิงได้ไวขึ้นแล้วก็ damage แรงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ถัดมาเฮราก็ได้รับการ buff มานะครับ damage ของการโจมตีคลิกซ้ายหนามแห่งดาบราตรีที่ระยะ สามสิบ เมตร จะเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Iron Fist ตัวนี้นะครับ ได้รับการปรับปรุง ซึ่งการปรับปรุงครั้งนี้ จัดได้ว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ของตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ damage ของ skill โจมตีปกติคลิกซ้ายนะครับ ครั้งที่ หนึ่ง สอง และครั้งที่ ห้า จะลดลงจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบ หน่วย ในขณะที่การโจมตีครั้งที่ สาม และ สี่ damage ลดลงจาก สิบหก หน่วยเป็น สิบห้า หน่วยนะครับ และการโจมตีครั้งสุดท้ายครั้งที่ หก damage จะลดลงจาก ห้าสิบห้า เป็น ห้าสิบ หน่วย เรียกได้ว่ามีการปรับปรุง damage ที่ลดลงมา นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้ารวมกันหลาย ๆ ทีก็เรียกได้ว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ทีเดียวนะครับ เมื่อเราโจมตีปกตินะครับเอฟเฟกต์ลด cooldown ของ skill คลิกขวามังกรพิทักษ์อันนี้นะ มันจะลดจาก หนึ่ง วินาทีกลายเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับเรียกได้ว่ามีการลด cooldown ที่ไวมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และ damage การโจมตีคลิกซ้ายแต่ละครั้งเมื่อเราใช้ skill คลิกขวามังกรพิทักษ์ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการต่อยรัวนั่นเองนะ จะลดลงจาก สิบเก้า เป็น สิบ หน่วยนะครับเรียกได้ว่าลดลงมาเกือบครึ่งเลยนะ เก้า หน่วยนะครับ รวมถึงหลังจากใช้ Ultimate Living Shine แล้วนะครับ การโจมตีแบบที่ต่อยรัวๆของเราเนี่ย มันก็จะลด damage เช่นเดียวกันกับการที่เรากดคลิกขวาไปนั่นเองนะครับ จาก สิบเก้า กลายมาเป็น สิบ หน่วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามการต่อยรัวแต่ละครั้งจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง โดยมี damage เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของศัตรูนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยกับใน patch ก่อนหน้านี้แบบไหนมันจะมี damage ที่รุนแรงมากกว่ากันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น เอช พี สูงสุดที่ได้รับจาก skill รวบสมาธิฟื้นฟูอันนี้นะครับ หรือว่า skill E นะจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแล้วนะครับ หลังจากสิ้นสุด skill นี้นะครับ เอช พี จะค่อยๆ ลดลง ยี่สิบห้า ต่อวินาทีนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าระหว่างที่เราใช้ skill ก็จะทำให้ Iron Fist ตัวนี้นะครับมีความอึดถึกทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโบนัส เอช พี สูงสุดจากการบล็อก damage ของ skill มังกรพิทักษ์หรือว่าคลิกขวานี้นะครับจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยกลายเป็น สองร้อย หน่วยนะครับ และ เอช พี พื้นฐานของตัวนี้จะเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยห้าสิบ กลายเป็น สามร้อย หน่วยแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Iron Man ตัวนี้นะครับได้รับการ buff มาเช่นเดียวกัน เพิ่ม damage ของ skill Unibeam คลิกขวาอันนี้นะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อวินาทีกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อวินาทีนะครับ และก็จะเพิ่ม damage จาก skill นี้เช่นเดียวกันหลังจากที่เราใช้การอัปเกรดหรือว่าการ buff โดยใช้ skill E อันนี้นะครับ Overdrive เกราะ damage จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อวินาทีกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโจมตีแบบรัวๆใส่ศัตรูเนี่ย โดยรวมแล้ว damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Magik นะครับ ได้รับการปรับปรุงไปนะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการปรับลด damage ของ skill ปีศาจอาละวาดหรือว่า skill คลิกขวาในร่างปกติของเรานะครับ จาก แปดสิบ หน่วยต่อวินาทีกลายเป็น เจ็ดสิบสอง ต่อวินาที และมีการลดค่าพลังงานของ Ulti Dark Shine อันนี้นะครับ จาก สามพันเจ็ดร้อย หน่วยกลายเป็น สามพันสี่ร้อย หน่วย เราจะสามารถดึง ultimate หรือว่าใช้ ultimate ได้ไวมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็น Mister Fantastic นะครับ ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นเดียวกัน อย่างแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราพุ่งเข้าหาเป้าหมายโดยใช้ skill E อันนี้นะครับ ยืดยาวยืดหยุ่น รัศมีเอฟเฟกของ skill จะเพิ่มขึ้นจากเดิม สองจุดห้า เมตร กลายเป็น ห้า เมตรแล้วนะครับผม และจะเพิ่มเอฟเฟกการกระแทกศัตรูเวลา cooldown ต่อการใช้ skill หนึ่งครั้ง เพิ่มขึ้นจาก แปด วินาทีเป็น สิบ วินาทีนะครับผม มีการ reload cooldown ที่มากกว่าเดิมอีก สอง วินาทีนะ ultimate กระดอนอัจฉริยะอันนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่ม damage จาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ เพิ่มค่าพลังงาน ulti จาก สองพันแปดร้อย เป็น สาม พันสี่ร้อย หน่วยนะครับ เราก็จะสามารถเรียกใช้ ultimate ได้ช้ากว่าเดิมนานกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และมีการปรับรัศมีของ damage ultimate อันนี้ด้วยนะครับ ที่จะลดลงโดยเริ่มต้นจาก สาม เมตรนะครับ และจะลดลงสูงสุด ห้าสิบ หน่วยที่ระยะ สิบ เมตรนั่นเองนะครับผม ศัตรูที่อยู่ห่างจากตัวเราตั้งแต่ สาม เมตรขึ้นไปเนี่ย มันก็จะโดน damage ที่ลดลงมาเรื่อยๆนะครับผมต่อมา Moon Knight ก็มีการปรับปรุงนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นลด speed ในการตกของ ultimate อันนี้นะครับ หมัดแห่งคอนชู มันจะตกได้ช้ากว่าเดิมนะครับ และมีการเพิ่ม damage จากการโจมตีแต่ละครั้งของ ulti อันนี้นะครับ จาก เจ็ดสิบห้า หน่วยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เรียกได้ว่าขึ้นมา สอง เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ข้อจำกัดใน patch ก่อนหน้านี้ของ skill ultimate เนี่ยที่มันจะมีระยะระหว่างการตกระหว่างจุดกึ่งกลางกับจุดอื่นๆเนี่ยมันจะมี damage ที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ปรับให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเท่าๆกันหมดเลยนะครับ ถัดมา Scarlet Witch ได้รับการ buff มานะครับ โบนัส เอช พี จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย หน่วย เมื่อเราใช้ skill ultimate ลบล้างความเป็นจริงอันนี้นะครับ หลังจาก skill สิ้นสุดลงหรือว่าถูกขัดจังหวะโบนัส เอช พี ก็จะค่อยๆลดลง ห้าสิบ ต่อวินาทีนะครับผม สอง วินาทีก็ลดหมดแล้วนะ เรียกได้ว่ามีการ buff ที่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสไปเดอร์แมนก็ได้รับการ buff มานะครับ ลด cooldown skill คลิกขวากระจุกใยแมงมุมอันนี้นะครับ จากเมื่อก่อน สาม วินาทีกลายเป็น สองจุดห้า วินาทีแล้วนะครับ เราก็จะสามารถยิงใยคลิกขวาได้ไวมากกว่าเดิม ก็จะเป็นการสร้าง damage แล้วก็สร้าง debuff ในการทำ combo ของ skill อื่นต่อๆไปได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ Star-Lord ก็ได้รับการ buff มานะครับผม เพิ่มพลังงานของ skill Shift จรวดขับดันอันนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถบินหรือว่าเหาะได้นานมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม Storm patch นี้ก็โดน nerf มานะครับ damage ของการโจมตีคลิกซ้ายหรือว่าใบมีดสายลมเนี่ยที่ระยะ สามสิบ เมตร จะลดลงจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลด damage ของสถานะ Thunder หลังจากใช้ skill Shift อันนี้นะครับผมจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตาม damage สำหรับพันธมิตรที่อยู่ในระยะจะเพิ่มขึ้นจาก แปดเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการลด damage เมื่อ boost สถานะ Thunder เมื่อเราใช้ skill E หรือว่าพลังแห่งเทพีอันนี้นะครับผมจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ patch ที่แล้วก็ได้รับการ buff มาเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรจะเห็นได้ว่ามีคนเอาตัวนี้มาเล่นแล้วก็อัตราการชนะเนี่ยสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ patch นี้โดน nerf ไปนะก็น่าจะมีคนเล่นน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็น Strategist หรือว่าตัว Support นั่นเองนะครับผมตัวแรกก็จะเป็น Adam Warlock ตัวนี้นะครับได้รับการ buff อย่างแรกเลยนั่นก็คือเพิ่ม damage ของการคลิกซ้ายอันนี้นะครับเวทควอนตัมจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ หน่วย นอกจากนี้ damage ที่ระยะ สี่สิบ เมตร จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มการ heal ของ skill Shift หรือว่าการผูกโยงวิญญาณให้กับพันธมิตรจาก สิบ หน่วยต่อวินาทีเป็น สิบห้า หน่วยต่อวินาทีนะครับผม Cloak and Dagger ได้รับการปรับปรุงมาใน patch นี้ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเพิ่มการใช้พลังงานของ Ultimate อันนี้นะครับ พันธะชั่วนิรันดร์จาก สามพันสี่ร้อย กลายเป็น สี่พัน หน่วยนะครับ เรียกใช้ ulti ได้นานกว่าเดิมช้ากว่าเดิมนะ อัตราการ heal แต่ละครั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยยี่สิบ ต่อวินาทีเป็น สองร้อยห้าสิบ ต่อวินาทีนะครับ ระยะเวลาของ skill ลดลงจาก สิบ วินาทีกลายเป็น แปด วินาทีนะครับ ระยะเวลาการหยุดพักระหว่างการพุ่งแต่ละครั้งลดลงจาก หนึ่ง วินาทีเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด วินาที เอฟเฟกต์การ heal จะไม่สามารถทับซ้อนกันได้แล้วนะครับ และก็การควบคุมมุมกล้องเนี่ยมันจะมีอิสระถูกปลดล็อกในระหว่างใช้ skill ด้วยนะครับ ต่อมาเมื่อเราอยู่ในร่างของ Cloak นะครับ จะมีการปรับ skill E หรือว่าผ้าคลุมแห่งความหวาดกลัวนี้นะครับ จะทำให้ศัตรูอ่อนแอเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ Invisible Woman ใน patch นี้โดน nerf ไปนะครับ การ nerf ของเขาก็จะมีอันเดียวอันนี้นะครับ เพิ่มค่าพลังงานของ ulti หรือว่ากำแพงล่องหนอันนี้นะครับ จาก สี่พัน กลายเป็น สี่พันสามร้อย แล้วนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยเรียก skill ultimate มาใช้งานได้ช้ากว่าเดิม โลกิได้รับการปรับปรุงนะครับ skill แรกเลยก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังงานของ ultimate อันนี้นะครับ เทพจอมป่วนจาก สามพันสี่ร้อย หน่วยเป็น สี่พัน หน่วยนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก หกร้อย หน่วยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการเพิ่มการโจมตีของคลิกซ้ายอันนี้นะครับผม Mystical Missile จาก สิบ เป็น สิบสอง นะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็น Luna Snow นะครับ โดน nerf ไปตามๆกัน เพิ่มค่าพลังงานของ Ultimate ชะตาของ สอง โลกอันนี้นะครับ จาก สี่พัน หน่วยเป็น สี่พันห้าร้อย หน่วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า Ultimate ของตัวนี้มีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะดีกับทีมพอสมควรเลยนะครับ เราสามารถสลับได้ระหว่างการ heal พันธมิตร หรือว่าการ boost damage เพิ่ม damage นะครับ การที่เพิ่มค่าพลังงานมาอีก ห้าร้อย หน่วยแบบนี้นะครับ จะทำให้ Luna Snow เนี่ยมีการน่าเล่นที่น้อยลงกว่าเดิมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนพวก skill Team Up Ability พวกนี้นะครับ ก็มีการปรับ buff nerf ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ผมจะไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้ละกันนะครับ เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บของเกมได้นะครับ ว่าใน patch นี้มันมีการปรับปรุง buff nerf Team Up Ability อะไรกันบ้างนะและเช่นเคยครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย